รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony Model CFS-E สิบหก นะครับ Auto Reverse Auto Detect นะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมด Auto Stop เวลาม้วนหมดนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับให้กลับอัตโนมัติ เวลาม้วนหมดเราไม่ต้องไปปรับด้วยมือนะครับ หรือว่าปรับด้วย Detect ด้วยมือตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ตัวนี้แถมสายของแท้เลยนะครับ Sony นะครับ เป็นสายแท้เลย ซื้อไปได้ตัวนี้คุ้มครับ ใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่าน หก ก้อนเบอร์สี่นะครับ ทดสอบให้เรียบร้อย ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ เสาวิทยุเดิมๆ ได้สายแท้ไปด้วยนะครับ หูฟังเซลล์ปกตินะครับ ด้านข้างนะครับ Auto Reverse Auto Detect นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เสียบไฟด้านหลังนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบวิทยุเลื่อนมาด้านขวาสุดเป็นระบบ เอ เอ็ม นะครับ
ว่าตัว
วิทยุทุกอย่างรับได้คลื่นบ้านเราเลยนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
บูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อันนี้ เอ เอ็มนะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น
จากทางก้าวไกลก่อนหรือไม่
เอฟเอ็ม นะครับ
จึงได้เห็นปฏิกิริยาค่อนข้างกว้างขวาง
โทนปรับได้ปกตินะครับ
จากทางพรรคเพื่อไทย
ผมทดสอบอัดนะครับ
ในวันนี้ต้องถือว่าล่าสุดในวันนี้นี่ปฏิกิริยาจากเพื่อไทยนี่รู้สึกว่า
อัดจาก วิทยุลงเทปนะครับ กด record ปุ่มแดงนะครับ
ทุกองคาพยพของพรรคเพื่อไทยนี่กำลังถาโถมเข้าใส่พรรคก้าวไกลในกรณีว่าพรรคเพื่อไทยนั้น
อยากให้กลับม้วนอัตโนมัติตลอดเวลาก็ตรงนี้นะครับ
ต้องการ
ถ้า auto stop นี่สัญลักษณ์ข้างล่างไปกลับ
อยากจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ถ้ากลับตรงนี้ก็กลับรอบหนึ่งก็คือกลับ A แบบ B นะครับ ไม่ต้องมากลับด้วย
สักครู่เรากลับมาติดตามครับ
ไม่ต้องเอาม้วนออกจากเครื่องเลยนะครับ อ่าเลื่อนมาด้านซ้ายสุดเป็นเทปนะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะครับ
ของพรรคเพื่อไทยนี่กำลังถาโถมเข้าใส่พรรคก้าวไกล
อันนี้ที่อัดจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ
ในกรณีว่าพรรคเพื่อไทยนั้น
หูหิ้วสภาพดีนะครับ
ต้องการ อยากจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรสักครู่เรากลับมาติดตามครับ
ครับ เดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับ ถ้ากลับด้วยมือตรงนี้ก็ได้นะครับ Reverse Detect
希望へと続
นี่นะ
白い花が咲いてた。ふるさとの遠い夢の日。
เสียงดีมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่ได้รีวิวนานนะครับ เสียงดีมากๆนะครับ
แต่ไม่อยากรู้และไม่อยากทำให้เธอทุกข์ใจ
อ่าต่อไปผมจะ test ระบบ auto reverse นะครับ อันนี้คือม้วนหมดนะฮะมันจะกลับม้วนอัตโนมัตินะครับ เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ถ้าด้านล่างเป็น auto stop เนี่ยกลับแล้วนะครับ สอบดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บม้วนหมดจะกลับมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเลื่อนลงด้านล่างอ่าผมจะลองเลื่อนลงด้านล่างนะจะอันนี้จะเด้ง ก็คือมันจะหยุดเล่นนะครับอ่านะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ